สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่เขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ อยู่บริเวณด้านบนของเขื่อนนะครับอยู่เหนือเขื่อนนะครับ น้ำเยอะมากๆนะครับเป็นทะเลสาบเลยครับนี่ ไหลมาเป็นพวงทีเดียวนะครับนี่ผักตบผักตบชวานะครับ สังเกตดูน้ำไหลแรงพอสมควรนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับคุณผู้ชมดู ทะเลสาบเขื่อนราษีไศล อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับสวยงามมากๆครับ สวยงามจริงๆครับ ผักตบชวาครับไหลแรงทีเดียวครับนี่ ทางด้านโน้นก็เป็นตัวเขื่อนนะครับ ประตูระบายน้ำก็ยกขึ้นทั้งหมดแล้วนะครับทั้งเจ็ดบานแล้วก็ยกขึ้นสูงด้วยนะครับ นี่ครับ ยกประตูขึ้นทั้งเจ็ดบานเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็สะอาดสะอ้านแล้วนะครับอุ้ยตรงนี้น้ำหมุนเลยครับคุณผู้ชมดูครับนี่ ตรงบริเวณนี้ที่ผม ยืนถ่ายคลิปตรงนี้น้ำหมุนนะครับหมุนแรงเลยทีเดียวครับนี่ โอ้น้ำหมุนแล้วก็น่ากลัวทีเดียวครับ ตอนนี้เขื่อนราษีไศลน้ำมาเต็มพิกัดแล้วนะครับตอนนี้ บรรยากาศก็สวยงามมากๆนะครับเป็น ทะเลสาบที่ต้องบอกว่าสวยสุดยอดนะครับวิว สุดยอดมากๆครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ